สวัสดีครับฟาร์มโก๋นะครับผมอ่าวันนี้เราจะมาสอน คาลิเบรตเครื่องวัด pH นะครับผม อ่า เพื่อการเพื่อ pH น้ำที่ตรงนะครับ เราควร calibrate ทุกหนึ่งเดือนนะครับผมวันนี้ก็เป็นซอง calibrate นะครับผม ที่เราจะใช้มีซอง calibrate นะครับผมวันนี้ก็เป็นกล่องสามกล่อง อันนี้ผมแยกฝาไว้หมดแล้ว อ่า แล้วก็น้ำกลั่น สองขวดนะครับผม น้ำเปล่านะครับผมนิดหน่อย นี่มาเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ ผมก็จะใส่น้ำกลั่น ช่องละ อ่าสอง อ่าต้องใช้ปริมาณที่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับนี่เขามีบอกอยู่ อันนี้เป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับนี่ก็จะเป็นกล่องนี้ อ่านี่ หนึ่งซอง ต่อน้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ อืม ไอ้ผมก็ใช้ปริมาณ ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผม จะเอาพอดีพอดีนะครับ เทไปเลยครับน้ำกัน <coughs> นี่เป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ ผมก็จะคนให้ละเอียดเลยนะ บีบีนะครับคนบีบีไว้ ผมก็จะปิดไว้เป็น สี่จุดศูนย์ นะครับแยกไว้ก่อน ก็ไว้เหมือนเดิมครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร บอยก็จะมาใส่ตัว หกจุดแปด นะครับ หกจุดแปด ก็จะเป็นอันนี้เหมือนเดิมครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำกันนะครับ นี่ให้ดูน้ำกันนะครับ ไม่ใช่น้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำกันนะครับ หาซื้อได้ที่พวกร้านแบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไปได้เลยครับ อันนี้ผมฉีกฉีกซองผิดนะครับ เบอร์เบอร์เมา อันนี้เป็น เก้าจุดหนึ่งแปด นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ฝานี้แทนนะครับ อ่า นี่เป็น เก้าจุดหนึ่งแปด นะครับ จะงงนะครับ เหมือนเดิมก็คนไว้เหมือนเดิม แยกไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวมาทำ หกจุดแปดหก ต่อครับ นี่นะครับ ผมลืมเทน้ำกัน เหลือสอง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช้ประมาณหนึ่งขวดนิดหน่อยนะครับ ซื้อมาประมาณสองขวดก็ได้ครับรอบนึง หนึ่งขวดก็อีกนิดหน่อยนะครับ นี่อีกขวดนึงผมใช้ไปแค่นี้เองนิดเดียวเอง นี่เป็น หกจุดแปดหก นะครับ อ่าเรียบร้อยผมก็จะปิดไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับให้ตัว เม็ดคาลิสาร calibrate มันละลายกับน้ำไปก่อนครับ เครื่องนี้ไม่ได้ calibrate มาประมาณสองเดือนแล้วนะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองวัด pH น้ำอันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำดื่มเลยน้ำดื่มบ้านทั่วไปเลยอันนี้เป็นหมู่บ้านผมเนาะ เราจะมาลองวัดดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองวัดอีกทีตอนเครื่อง calibrate แล้วนะครับอันนี้เครื่องยังไม่ได้ calibrate นะครับผม เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวทุกคนก็ลองจับดูนะครับ อ่าก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมวัดให้ดูไหม อ่าอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด กว่านะครับผม ยังไม่นิ่งเดี๋ยวรอให้ดูนิ่งอีกทีนะครับ นี่นะครับนี่นิ่งอยู่ที่เจ็ดร้อยจะอันนี้ค่า pH อยู่ที่ เจ็ดจุดแปดหก นะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับอันนี้เครื่องวัดยัง ไม่ได้ calibrate นะครับเดี๋ยวเราลองมา calibrate กันนะครับ นะครับวิธีคาคา calibrate เครื่องนะครับผม อ่าผมก็จะมา calibrate ให้ตัว หก หกจุดแปด หก สี่จุดศูนย์ แล้วก็ เก้าจุดหนึ่งแปด นะครับ อ่า อันนี้เป็นเราจะเทน้ำกันลงไปในนี้นะครับเอาไว้ล้างหัวนะครับ อ่า นี่นะครับ วิธี calibrate ก็นี่นะครับนี่เราเราจะกดตัวนี้ค่ะกดลงค้างไว้หกวินะครับผม เริ่มที่ หกจุดแปดหก นะครับ อ่ากดค้างไว้หกวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าเครื่องก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับอย่างนี้แปลว่า calibrate นะครับถ้ากระพริบอย่างนี้ อ่า แล้วก็รอให้มันอยู่กับหยุดกระพริบครับ อ่า แล้วเราก็มาจุ่มล้าง เอาหัวมาล้าง น้ำกลั่นสะอาดที่สะอาดก่อนครับ แล้วก็เช็ด เช็ดนะครับ ต่อไปเป็น สี่จุดศูนย์ ครับ กดเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กระพริบ รอจนกว่ากระพริบเสร็จครับ อ่า เราก็ล้างน้ำเปล่าเหมือนเดิมครับ ล้างหัวน้ำสะอาด อันนี้เป็นน้ำกลั่นสะอาดนะครับ อ่า แล้วก็มาล้างน้ำเปล่า calibrate เราต้องปรับหัวเป็นตรงนี้เป็นคำว่า pH ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับ ต่อไปก็เป็นอันสุดท้ายเป็น เก้าจุดหนึ่งแปด นะครับ เหมือนเดิมครับกดหกวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ก็จะขึ้น เก้าจุดหนึ่งแปด เหมือนเดิมนะ อ่ะ นี่ครับ ต้องปรับเป็นตัว pH นี้ก็น่าจะขึ้นว่า pH อย่างนี้นะ ถ้ามันกระพริบแล้ว อ่า เราจะมาล้างหัวแล้วเราจะมาทดสอบกันว่าเมื่อกี้เราวัดได้เจ็ดจุดกว่า ตอนนี้ถ้าเรา calibrate เครื่องแล้วเราจะวัดได้เท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ผมก็จะเก็บไว้นะ ใช้งานได้ต่อยาวๆเลยนะครับ อ่า คน calibrate ทุกหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนครั้งนะครับ เพื่อความแม่นยำของค่า pH น้ำนะครับ ว่าจะมาดูนะครับ เราวัดได้เท่าไหร่นะครับจริงๆอ่า เครื่องวัดตัวนี้วัดได้ ห้า อิน หนึ่ง นะครับ pH อี ซี นะครับ พี พี เอ็ม นะครับ มีสองอย่างอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว เราใช้แค่สามตัวครับ pH พี พี เอ็ม แล้วก็ อี ซี นะครับ ค่า pH ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสามห้า นะครับ อ่า ก็ถือว่าห่างกันยังไม่เยอะมากครับ โอเคครับ เครื่องพอเครื่องเก่าผมก็ calibrate ครั้งสุดท้ายเดือนที่แล้วครับ อาจจะยังไม่เพี้ยนมากครับ ผมเคย calibrate ไปแล้วนะเครื่องนี้ อ่าก็มีอันเป็นอันแค่นี้นะครับผมวิธี calibrate เครื่องนะครับผม อ่า ฟาร์มโกสวัสดีครับ